สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในเรื่องของ โรคเบาหวานกันนิดนึงนะคะ เขาบอกว่า เราลองมาฟังดูว่า 5 สัญญาณเตือนที่ต้องเฝ้าระวังโรคภัยของการเป็นโรคเบาหวานเนี่ยที่อาจไม่รู้ตัวเนี่ยนะคะ มันเป็นมากันยังไงนะคะ มีอะไรที่เราจะต้องสังเกตบ้างนะคะ เขาบอกว่าโรคเบาหวานเนี่ย นะคะถือเป็นภัยใกล้ตัวที่ทำให้หลายคนชะล่าใจ คิดว่าตัวเองไม่มีทางที่จะเสี่ยงเป็นโรคชนิดนี้อย่างแน่นอน ทั้งที่ความจริงนั้นโรคเบาหวานมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกเพศ และไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเกิดกับคนมีอายุมากเท่านั้น เพราะวัยหนุ่มสาวก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานได้เช่นกัน เนื่องจากอาหารการกินถือเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้หลายคนเป็นโรคเบาหวานโดยไม่รู้ตัวนะคะ ดังนั้นเราจึงนำ5สัญญาณเตือนภัยของการเป็นโรคเบาหวาน มาบอกให้สาวๆทุกคนได้ทราบกันนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นไป ฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่า1เนี่ยนะคะ สังเกตปัสสาวะบ่อย อาการปัสสาวะบ่อยเกิดจากการที่ฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายทำงานผิดปกติ ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้น และเมื่อไตไม่สามารถกรองน้ำตาลส่วนเกินให้กลับคืนสู่เลือดได้หมด ร่างกายก็จะทำการปล่อยน้ำตาลออกมาพร้อมกับปัสสาวะ นั่นจึงทำให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยนะคะ ปัสสาวะบ่อยและขับออกมาในปริมาณมากนะคะ 2. สายตาผ้ามัว อาการสายตาผ้ามัวเกิดจากการที่ปริมาณน้ำตาลเนี่ยนะคะที่คั่งอยู่ในเลนตานะคะส่งผลทำให้การมองเห็นผิดปกติ หรือบางครั้งอาจเกิดจากการที่ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงเกินไป ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยากับดวงตาทำให้เส้นเลือดที่ประสาทตาผิดปกติ ซึ่ง อาการสายตาผ้ามัวมีโอกาสพัฒนาความรุนแรงจนทำให้ตาบอดได้ อันนี้ก็น่ากลัวนะคะ 2ขอโทษค่ะ ข้อ 3 น้ำหนักลดลงผิดปกติ น้ำหนักที่ลดลงผิดปกติ จนสังเกตได้นั้นเกิดจากการที่เซลล์ไม่สามารถนำน้ำตาลมาเผาผลาญพลังงานได้ รวมทั้งน้ำตาลในร่างกายถูกขับออกทางปัสสาวะเป็นจำนวนมาก จึงส่งผลให้ ร่างกาย นำกล้ามเนื้อและไขมันเนี่ยมาเผาผลาญแทนการนำน้ำตาลมาใช้พลังงาน และนั่นจึงส่งผลให้น้ำหนักลดลงมาก จนผิดปกตินะคะ ต่อมาข้อที่ 4 บาดแผลหายช้านะคะ ตรงนี้เพื่อนๆคอยสังเกตดูด้วยนะคะ อาการบาดแผลหายช้าเกิดจากที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูง จนส่งผลให้การทำงานของหลอดเลือดเกิดความผิดปกติ จึงทำให้เลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงได้อย่างเพียงพอ จนทำให้กระบวนการซ่อมแซมร่างกายเนี่ยนะคะ เกิดความผิดปกติ นั่นจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยนะคะ จึงมีอาการบาดแผลหายช้าและบางรายเมื่อไม่สามารถรักษาได้ก็จะต้องเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยนะคะ 5. มีอาการชาที่ปลายมือและปลายเท้า หากมีอาการชาที่บริเวณปลายมือและปลายเท้า ให้ ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลยว่าอาจเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน ซึ่งอาการนี้เกิดจากการที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูง จนไปทำลายเส้นประสาทส่วนปลายของร่างกาย จึงทำให้อวัยวะบางส่วน เช่น ปลายมือหรือปลายเท้ามีอาการชา และนอกเหนือจากอาการชาแล้ว ยังมีอาการที่ใกล้เคียงนั่นก็คือ ความรู้สึกจากการสัมผัสลดลงนะคะ จนไม่เหลือความรู้สึกโดยเฉพาะบริเวณปลายประสาทนะคะ นอกจากนี้นะคะ สัญญาณเตือนที่ผู้หญิงควรรู้เพื่อเตือนภัยจากการเป็นโรคเบาหวานที่เราได้กล่าวไปแล้ว หรือบอกไปแล้วข้างต้นนะคะว่ายังมีพฤติกรรมต่างๆที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันโรคเบาหวานที่ต้องรู้อีกด้วยนั่นก็คือหลีกเลี่ยงการกินน้ำตาลและแป้งในปริมาณมากๆนะคะ ลดการกินอาหารที่มีไขมันสูง งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดความเครียด เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะล้วน ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดีนะคะ คือที่จินได้มาอ่านให้ฟังเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่า จินเองก็มีเพื่อนที่เป็นโรคเบาหวานกันเยอะมากนะคะ คือ จินเชื่อว่าคือโรคเบาหวานเนี่ยนะคะ บางคนก็จะบอกว่าเป็นกรรมพันธุ์ บางคนก็จะบอกว่าไม่เป็น แต่จริงๆแล้วนะคะ จินว่าส่วนมากเนี่ยนะคะ จะเกิดจากอาหารการกินทุกชนิด หมายถึงว่าส่วนมากจะเกิดจากอาหารการกิน ที่มี เกี่ยวกับน้ำตาล ด้วยนะคะแล้วก็ชอบกินแบบว่า อาหารที่มีไขมันสูงอย่างที่บอกนะคะถ้าใครไม่อยากเป็นหรืออะไรเนี่ยนะคะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงและป้องกันนะคะยังไงแล้วคลิปนี้ จินก็เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนก็เลย นำมาบอกกล่าวนะคะยังไงแล้วถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้จินด้วยนะคะ แล้วยังไงจินจะนำคลิปดีๆมาอ่านให้ฟังอีกนะคะยังไงแล้วคลิปนี้จินขอ จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ